ครับ พาเบิ่งวิธีเอาปูนขึ้นนะครับ ขึ้นยอดเจดีย์ สูงสูง ครับ บรรยากาศ เครน ประดิษฐ์เอง ฮะ หวีดเพิ่นเคยเอาขึ้นอยู่ บ่ นี่บ่ ให้เพิ่นเอนออกติล่ะ หวิดเครนอยู่บ่นั่น หวิดอยู่ดอกน้อยน้อยหนึ่ง คันมันบ่แกว่ง โยกออกติล่ะ นี่รีโมต มาแล้วครับ โอ้โห ปูนบ่เต็มคิวนะครับ มันสิหนักโพด ว่าเป็นหยังเพิ่นเอาเหรียญเอาเงินใส่นำตั่วน่ะ <coughs> มาแล้ว หวิดอยู่เว้ย <laughs> โอ้โห เครนบ่มีก็ ไทยประดิษฐ์ครับ ฮึ โอ้ <laughs> บ่หั้นชนไม้ครับ หวาดเสียวแรง ลมแรงแรง โอ้ โอ้ หะหลังล้านลงไป แต่ว่าหวิดอะ ฝั่งทางนี้ใช้งานจักเทื่อแล้วบ่ หรือเทื่อแรก เทื่อแรกบ่ หวาดเสียวแรง ไปกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ไปนะครับ ย้านมันเหี่ยใส่ อืม กลัวกลัวกลัว เป็นตาย้านแรง นี่ครับบรรยากาศอยู่ร้อยเอ็ดครับผม ครับ เพิ่นสิเทเป็นเจดีย์เทิงๆนะครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาเฮ็ดบุญนำกันครับผม ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรอก ทรงปูนคือกันนะครับ ฝั่งนี้ สมอยู่ข้างใต้พู้นครับ ลูกศิษย์ลูกหา มาเฮ็ดช่วยกันครับผม ทางผมก็เป็นช่างไม้นะครับ ก็เฮ็ดไม้นำนี่ครับ วงกบที่เอามาติดตั้ง แล้วก็เทปูนก็เทนำกันครับผม ร่วมมือกัน เฮ็ดด้วยใจครับผม บ่ได้คิดเงินนะครับ บ่ได้เอาเงิน มาเฮ็ดบุญครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ให้เบิ่งวิธี เพิ่นเอาปูนขึ้นนะครับผม หวาดเสียวแรงนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ